แต่ตอนนี้ NEL NAGI มาแล้ว สถานที่ที่เราร้อนที่สุดในโลกใบนี้ก็คือฉันอย่างนั้นล่ะ
解禁だ。
ยินดีที่รู้จักนะญี่ปุ่นไอ้ชื่อทุกคน ขาขนกูลุก ลุกเลย เชี่ยน่ะที่กูต้องการ
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
และเป็นที่เนิ่นนานที่ Blue Lock Rival ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ NEL NAGI มาแล้ว น่าสนใจดิตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าระดับ World Class เนี่ยน่าจะได้ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเราผ่านการได้แบบโลกิมาแล้วอะใช่ปะไม่ยากอะไรวะพัน lucky ไม่ออกจริงหรอผมมี สองพันสี่ร้อยอะไหวปะอย่างต่ำๆพันสองจริงหรอเชี่ยก็เยอะเกินนะ ตอนเนี้ยผมบอกเลยนะ ไม่มีใครอะมีอีโก้เยอะเท่ากับนางิในปัจจุบันแล้ว ถ้าได้อ่านการ์ตูนแล้วทุกคนเชียร์นางิตอนนี้แม่งฉันไม่สนเลยแล้วแม้ว่ามันจะต้องขยี้ Blue Lock ก็ตามเชี่ย ต้องยีดิวะอีโก้ของกูนะรับรอง การสู้ไป เฮ้ยคูนี่นามิมันไม่ใช่ดิ โอ้โหไข่เซอร์ โอ้ยโดนสองตัวนะ World Class สองตัวนะฮะยูกิเมยะตกมาอยู่ Legendary จริงปะฮะจริงปะเนี่ยตอนนั้นไม่โกงสุดในเกมแล้วนะ เรียบร้อยหนึ่งร้อย lucky spin ไม่มาว่ะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ได้แล้วร้อยสี่สิบ lucky spin แม่ ได้ง่ายกว่าที่คิดว่ะเฮ้ยด่านสวนน้ำเหรอวะนึกว่าอยู่ประเทศไทยมีสาม skill ทุกคน trap trap dance แล้วก็ juggling shot เหรอถ้า juggling shot มันเหมือนคล้ายๆ B shot นะ ฮะ ฮะมึงกระโดดอย่างนั้นเลยเหรอผมได้กลิ่นถึงความ bug ของตัวละครมันฉันได้กลิ่นชัดเจนเลยนะความ bug ของนายเนี่ย tap dance เชียนากิมี skill เลี้ยงแล้วเฮ้ยเตะเตะได้ด้วยเหรอ Reverse to state คืออะไรวะเฮ้ยท่าท่าเยอะนะทุกคนท่าเยอะท่าเยอะอยู่คือใน tap dance ปึ๊บจับบอล อ๋อส่งกลับหลังให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็เปิดเชี่ยเหมือนในแบบในมังงะเลยอะอ๋อ โอเคผมเข้าใจละ คือจังหวะที่จับเนี่ยอ๋อเราสามารถ volley ได้เชี่ยก็คือเราเลือกที่จะส่งกลับหลังให้เพื่อนหรือเตะ volley ได้เลยเชี่ยตัวแม่งอย่างเวอร์ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร Zero reset return ว่ะ โอเคเราถอยมาก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช้ยากไงอันนี้อันนี้คุมยากนะมันจะปึ๊บ โอเคกลับหลังมาหนึ่งแล้วก็ดึงไปอันหนึ่ง tap dance เย้ไอ้เหี้ยเสียงยีเป็นโคตรเด่นไหนดูปึ๊บ เชี่ยอันนี้คล้ายๆเดิมแต่มันดูแบบทำให้เอฟเฟกต์กับแอนิเมชันมันดูหนักแน่นหน่อยนะไหนท่าสาม สไลด์ออกข้างว่ะเฮ้ยนี่เฟี้ยวนี่เฟี้ยวแต่ tap dance เหมือนมันจะต้องยิงว่ะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไกลอยู่นะ เนี่ยแต่ถ้าเตะหลอกเนี่ยใช้ยากนะทุกคนคือถ้าไม่มีเพื่อนมาเล่นเนี่ยยากเลยนะกูบอกเลยยากเลยนะ อ๋อหลอกหลอกได้สองจังหวะทุกคนซ้ายขวา Double touch ไอ้เหี้ยอันนี้หมด double touch อยู่นะ สี่รอบ เชี่ยเอาแต่บอลไม่ออกเอาล่ะพวกนายพร้อมเห็นอีโก้ของฉันหรือยังเลยเฮ้ย
世界で一番暑いのは
ตอนนี้แหละ สถานที่ที่เราร้อนที่สุดในโลกใบนี้คือฉันยังไงล่ะ Dead Dance Five Step Volley เหี้ยเตะห้าทีขอก่อนเลย เย็ด ขอบคุณนะอิซัง หลอก ไอ้เชี่ยรู้ไอ้ เย็ด ไอ้เหี้ยเฮ้ย มีคาสิน ไคเซอร์มาด้วยวะ เย็ดเย็ด เย็ด เชี่ยคนลุกไอ้เชี่ยทุกคน ขาคนกูลุกลุกเลยเชี่ยแบบที่กูต้องการมึงไม่ทำที่แต่แรกวะเชี่ยโคตรดีเชี่ยไม่ดีจัดเดสแดนโอเค เชี่ยอันนี้คล้ายๆยินดีรู้จักนะญี่ปุ่น Space ไอ้แท็บลิฟต์เหรอฮะ มึงมีกี่ท่าเลยคัสซีสามท่า
命がこの解禁だ。
ยินดีที่รู้จักนะญี่ปุ่น เชี่ยทำสวยสัส เชี่ย แม่งไม่ใช่แค่นางอีละที่อีโก้ตื่นไอ้เหี้ยคนทำแบบอีโก้ก็ตื่นเหมือนกันเชี่ยไร้กาจจัดของโคตรดีเฮ้ยอันนี้ดีจริงนะอันอันไหนดีจริงก็ต้องชมว่าดีนะทุกคนอันนี้มันแบบผมแม่งดีแม่งดีจริงแม่งดีจริงเอาวะนะ อันนี้คือท่าอะไรวะเนี่ย อันนี้อันนี้ต่อยเหรอ อันนี้คือท่าอะไรเป็นท่าในมังงะพิเศษของนางิอ๋อเหรอปลุกให้มันเล่าร้อนก่อนสิวะ เย็ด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 เฮียอะไรวะเฮ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงเจอกูหลอกสี่จังหวะตัวกูเองยังไม่รู้เลยว่ากูอยู่ไหนด้วยซ้ำ <laughs> ว้า โคตร โอ พี ไอ้เหี้ย ซุปเปอร์นางิไอ้เหี้ยโคตรเก่ง ฮะพลังตื่นเลยอย่างนั้นเหรอต้องเป็นอัจฉริยะอย่างฉันอยู่แล้วสิวะ
ท่าทางจะไม่ดีแล้ว
ไอ้เหี้ยกูได้จริงกูได้จริงนายนะเห็นฉันไหมสัมผัสถึงตัวฉันสิแท็กสัมผัสถึงตัวฉัน
世界で
นี่แหละ
一番熱いのは
สิ่งที่เราร้อนที่สุดของฉันน่ะ
俺だ。
ก็คือตัวฉันเองเลยล่ะ มาสิไอ้กระจอก วันเล่ห้าขั้น หมอไปทางสินะ อีกคนอย่างนั้นเหรอ เออ เสีย เออเออกลืนกินมันเลย ฉันนี่แหละสไตรเกอร์โนหนึ่ง มึงรับได้ไงมึงรับได้ไง ไม่ผมเสียตีฟรีอ่ะกดได้ทีเดียวไม่เข้าด้วย เชี่ย การสะบัดยิงเขาเรียกว่า Striker Instinct บวกวะเนี่ยใส่สองบูททรงนี้ โทษทีนะ อัจฉริยะอย่างฉันการที่แกไม่เลือกฉันให้เป็นกองหน้ามันก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดแล้ว ตามหลังมา มองไม่ทันเลยสิ ไอ้เหี้ยทีมตรงข้ามแม่งออกแล้ว เหลือคนเดียว เฮ้ย ไอ้นางหยีล่างต่ำแกก้าวนางหยีล่างต่ำมาอยู่กับฉันอย่างนั้นเหรอสำเนียกตัวเองบ้างนะไอ้โลบอก ส่งหลัง อ๋อมันไม่ได้ส่งหลังทุกคนมาส่งตรงไหนก็ได้แล้วมันส่งให้เพื่อน โทษทีนะสามครั้งตั้งหากละ <laughs> กูเบียวแตกเลยตอนนี้เหี้ยเก่งว่ะทุกคนเก่งเก่งแบบเก่งมากเลยหลุดโลกเกินไปเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปเลย เจ็ดเฮ้ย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 ตรงนั้น มึงสุ่มได้แค่นี้เก่งกว่าโลกิกูพูดแค่นี้เก่งกว่าโลกิ
なんだこの生き物。
<laughs> คนเก่งก็ไม่ต้องพูดเยอะหรอกจำไว้ สวยมาก ฉันส่งให้นายนะ เฮ้ยทำไมมารับลูกส่งกลับไปผมไม่ได้วะบ้าจริง สองทีพอ เชี่ยคือถ้าแม่งอยู่กองหน้านะไม่มีใครสู้แม่งได้เว้ยผมพูดเลยถ้ามันอยู่หน้าโกตัวแม่งอย่างเวอร์ fake volley ของจริง เฮ้ยอะไร เฮ้ยผมขโมยอ๋อเชี่ยมันขโมยบอลได้ด้วยว่ะเชื่อใจฉัน เฮ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ถ้าผมหลบได้แล้วปิดฉากนะโคตรเท่โอเคทุกคนคิดยังไงกับ NEL นางิอันนี้สำหรับผมผมให้สิบเต็มสิบเลยนะคือ smooth ไม่แพ้ไอ้พวกเกม Blue Lock ใหม่ๆที่เปิดมาเลยผมว่าอันนี้แม่งแบบดีมากๆเลยถามว่ามีท่าที่งงไหมก็ยังพอเข้าใจได้ผมมันเป็นท่าที่คล้ายๆกับอนิเมะผมว่าก็เฟี้ยวอยู่นะยังไงอย่าลืมใครยังไม่กด sub นะผมก็กด sub ช่องไว้ด้วยนะครับทุกคนนะครับไปนะทุกคนเจอกันนะครับ